ครับแต่จุดที่น่าน่าสนใจก็คุณน่าใจครับผมเห็นบีบำรุงราษฎร์ใช่ไหมฮะดูพระพระรามนายเนี่ย
อ่า ครับ เออ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือผู้ป่วยต่างชาติเนี่ยเติบโตนะ
ใช่ใช่
อย่างพระรามนายเนี่ยพระรามนายบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
แล้วก็บำรุงราษฎร์ก็ถือว่าเติบโตนะแต่กำไรไม่ค่อยขยับเอ๊ะมันติดตรงไหนยังไงหรือเปล่ากับกลุ่มกลุ่มของเอ่อโรงพยาบาลในช่วงนี้ฮะ
ครับ ครับ อืมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวคงต้องมาดูอีกทีหนึ่งแต่ต้องยอมรับนะครับว่ากลุ่มโรงพยาบาลเองเนี่ยมันก็มีมันก็มีปัจจัยแบบเข้ามากระทบเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอย่าง
อืมนะฮะเดี๋ยวต้อง ใช่ ครับ อืม
copay เขาบอก copay มันก็คือประเด็นหนึ่ง
อ่า
นะครับเดี๋ยวเขาคงจะต้องมาดูว่าไอ้เรื่อง
ครับ
copay เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
อือหือ
มันมันมีนัยยะยังไงบ้าง
อ่า
นะครับแต่แต่ถ้าเกิดว่าต่างชาติเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาสนใจเรื่อง
ครับ
copay อยู่แล้วนี่
ใช่ใช่อืมผมว่าในบ้านเรานี่แหละคือต่างชาติโต
ใช่ไหม เออ เออเออเออ
แต่ในบ้านเราเนี่ยไม่โตหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องดูนะครับใช่ใช่ใช่ครับ
เออเพราะว่าต้องไปดูเพราะว่า บางบริษัทเนี่ยมันต้องไปดูว่าเอ๊ะโอเคล่ะรายได้จาก อ่าผู้ป่วยต่างชาติ
ครับ
อ่ารายได้จากอ่าผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในใช่ป่ะฮะแล้วมันจะมีเรื่องรายได้จากกลุ่มพวกประกัน
ครับ เออใช่ใช่ใช่
ถ้ากลุ่มนี้ลดลงนะแสดงว่าโคเพ
ครับ อืม
มีประเด็นถูกป่ะฮะ
แต่จริงๆ copay มันก็มันก็
อืม
ถ้าถ้ามันไม่ได้คือคือมันก็มีเงื่อนไขของมันอยู่นะในการใช้ copay เนี่ย
ครับ เออเออเออ ใช่
เรื่องราคายาก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่มีการพูดถึงกันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย
อือฮะ ครับ
มันจะมีผลกระทบอย่างมีนัยยะกับทางด้าน
อ๋อ
กลุ่มโรงพยาบาลมากน้อยแค่ไหนด้วยหรือเปล่าอ่า
อ๋อ อ๋อก็คือว่าคือผู้ป่วยสามารถเลือกขอซื้อยาจากนอกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้หลักส่วนหนึ่งนะ
ใช่ อืม
ก็จากการขายยาก็อาจจะลดลงหรือเปล่าเอออันนี้น่าดู
อืม แต่แต่ผมว่าจริงๆเรื่องของยาเนี่ยหากใครเข้าออกโรงพยาบาลเอกชนบ่อยๆเนี่ยก็จะทราบดีว่าคือถ้าเกิดว่ากลุ่มผู้ป่วยที่ต้องมีการใช้ยาประจำเนี่ย
อือฮึ ครับ อือฮึ
โดยส่วนใหญ่คุณหมอเนี่ยก็ไม่ได้สั่งลงสั่งยาจากโรงพยาบาลให้นะ
อืม
เขาจะเขียนใบสั่งยาแล้วก็ให้คุณไปซื้อจากข้างนอก
อ่าส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นแหละ
อ่า ยกเว้นแต่ว่ายกเว้นแต่ว่าผู้ป่วยบางคนก็บอกขี้เกียจ
ครับ เอออยากจะให้หมอจบที่หมอนี่แหละ
เออ จบที่หมอเนี่ยแหละบางคนเขาอาจจะมองว่าเขามีประกันที่ครอบคลุมแต่บางคนประกันเขาไม่ได้ครอบคลุมหมอเขาก็จะดูให้
อ่า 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 อ่าอ่า อ่าฮะ
นะครับผมว่าเอ้ยคุณสะดวกไปสั่งยาข้างนอกไหมเออ
อ่าอ่าอ่า อ๋อเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลับมาอยู่ที่ว่าถ้าโคเพเอ๊ะฉันต้องจ่ายเอง <laughs> ฉันซื้อข้างนอกดีกว่าไหมเออก็อาจจะเป็นไป
อืมอืม อืมอืมอืม